ไหนขอดิขอดิ
จะเอา
โอ้ขอดา
แมา
ว มาแล้วมายังมายัง
อื
มาหน่อยมาหน่อยหนูมาขอดาวให้แล้วลูก
ม ได้
ปากเวอร์เวอร์นี่ ปากเวอร์นี่
ไม่ยัง
อืม
เห็นว่าเขานอนติ่งกันหลวงพ่อ
โอ้โอ้โอ้
อีนางนั่นติ่งกันนี่
เพราะย่านงู
โอ๊ยแม่
จักไอ้เนาะ
ทำไมไปทำพี่อย่างนั้นล่ะลูก
จักเดียว
ไม่เอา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 นะลูก ไม่เอานะคะอย่าทำอีกนะลูกนะ
ก็ ก็ใจ
อย่าทำพี่นะ
ญาติ
อย่าทำพี่นะไม่เอานะคะไม่เอา no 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 สงสารพี่สงสารพี่ พี่จะกระดูกหักแล้วนะ no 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 ไม่ทำนะคะโอเคไหมลูก โอเคไหม ไม่ทำนะ เอาเต้นดูซิเต้นนอนนอนเต้นให้ดูซิตื้อดึงดึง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 โอ้ย
เว้ย มาหาหัวควรพระกับแม่ออกอยู่สิ จักเดียวหลวงพ่อยิ่งหลวงพ่อเลยสิ
ไวกันไหน
แยกมาหลวงพ่อแยกมาคน
ใครจะไวกว่ากันอะ สองคน
ยังไง ยังไงยังไงผมเคยเปิดไปเห็นมั้ยเนาะ
ยายนั่น ยายนั่นยาหลายเด่น เอาไปขายของค่ะไปขายของซื้อหน่อยค่ะ เอาพี่พลอยพี่เพชรเอาไปขายให้พี่พลอยไปเอาไปขายพี่พลอยนะไปไป ขายพี่พลอยด้วยโอ๊ยขายลูกกู
ไป ลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้น
ไปลูกหลานไปขายไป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 
โอ๊ยผู้ใดขาผี โอ๊ยผู้ใดถือกระป๋องดึงใส่หัวเออเอา ว้าย ไม่พูดจะมาหาขาผีหรอ ไว้ลงมาเลยของมาเลยจับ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 มาเลยปัดดิตัว ปัดดิตัว อ่ะดึงใส่ผีดิฮะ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 
อีแตนกองกินคู่สุดท้ายมันสิเหียที่มึงอัดดีๆแล้ว
โอ้เขาเล่นจนว่าเมียเหรอแม่
ที่อัดไว้
พูดน่ะ อัดหรอ มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อมึงหาให้หยังสิฮะฮะ ปฏิโท ปฏิโทปฏิโทปฏิโท มาน่ะ ใครเป็นคนโยนมันใครเป็นคนโยนใส่บอกมาสองคนนี่ ใคร ใครโยน ใครโยนบอกมาดีๆใคร โอ้ย ใคร หืมใคร ใครโยน
เออมานอนจังซี่
ใครโยน
เมื่อคืนมานอนอยู่ที่ไหนนี่
บอกมาดีๆใครโยน พวนว่าต้องไปซี่ไปไกลไผโยน ไผโยน
คอยบางหินจ้ะ
ใครโยน บอกมาคนไหน
โยนทั้งสองไปโยนทั้งสองไป
คนไหน คนไหนโยน
พี่พลอยก็โยนน้องเพชรก็โยน
คนไหนโยน จะยอมไหม ยอมไหมขอโทษก่อนขอโทษก่อน ขอโทษไหมจะขอโทษไหม จะขอโทษไหมขอโทษยังไงขอโทษก่อนนี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
บ้านเงี้ยหัวนอนเลย
ขอโทษยายก่อนมาขอโทษยายก่อนนะคะขอโทษยายก่อนหัวยายเจ็บเลยนี่ โอ้โทษ ให้อภัยถ้ารู้จักขอโทษน่ะ ขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษยายก่อน พี่พลอยขอโทษแน่ น้องเพชร
ขอโทษก่อน
เหตุเหตุเหตุมันบ่ดี
ขอโทษก่อน
ไอ้ขอโทษเราน้องขอโทษเร็วๆมานี่มานี่มานี่มา
ขอโทษก่อน เจ็บตรง เจ็บตรง
โอ้ ไหนไหนไหนหนูขอโทษสิขอโทษหน่อย จ้า เจ็บโอ้ เจ็บสิยายเป่าเป่าให้ยายหน่อยลูก โอ้ยใครใครโยนลูกใครโยน ใครใครทำ เพชรหรือพลอย โอ้งั้นงั้นหนูก็ขอโทษยายใช่ไหม โอ้ยยายให้อภัยถ้าหนูขอโทษยาย อ๋ออยากไปไหน มาน้องเพชรมานี่หน่อยลูกมา เพชรมานี่หน่อย อย่านะอย่าทำนะ no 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 คิดว่าเป็นของเล่นเหรอ คิดว่าเป็นของเล่นเหรอ
โอ้นั่นนั่นนั่นบังบังพันใหญ่น่ะยิงปืนนี่ยังน่ะ
ป้าดยิงไปไกลเลย
ยิงไกลแต่พุ่นน่ะพุ่นน่ะบังดูพุ่นน่ะปืนพุ่นน่ะ
เฮ้ย
เลย ปืน
โอ้มาเยอะเลย มาเยอะเลย ผีกองกอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
ตึงตึง
เฮ้ยผีของคอย
ตึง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 
ว้ายตาแม่
เออผีเขียว ผีเขียว แปรงฟันเหรอหนูแปรงฟันหรือยัง หนูแปรงฟันเออแปรงฟันเองด้วยนะคะตอนนี้ตอนนี้น้องพลอยแปรงฟันเองแล้วแล้วค่ะเขายายบีบยาสีฟันให้แล้วเขาก็แปรงฟันเองกิ๊ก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 อ่า อ่าแล้วก็แปรง เก่งมากน้องพลอย เก่งโอ้ยใครเอาใครหาวนอนลูก ว้า ปูปูไปบิณฑบาต
คนน่ะปูบิณฑบาต
เออมามาปูบิณฑบาต
ปูเอ้ยปูไปบิณฑบาตแล้วเด้
มาทางนี้ให้นะให้น้องพลอยใส่บาตรหน่อย
อ
ให้น้องพลอยใส่บาตรหน่อยอ้า
ปูปลอม
วหาวแล้วค่ะหาวแล้ว
หาวแล้วค่ะหาวแล้วค่ะ
หาวแล้วค่ะ
หาวแล้วค่ะสีหูสีตาแล้วค่ะ
หาวแล้วค่ะโอ้ดีใจจังดีใจจังดีใจจังคนหาวแล้วค่ะดีใจจังคนหาวแล้วค่ะ
ดีดีใจจังจะได้นอนแล้วดีใจจังดีใจจังดีใจจัง ขนนมมีหลายอยู่ใส่ขนนมน้องเพชรน้องพลอยอยู่ใส่
ผู้ใดหาว
เอา เจ้าก็เธอคือ
โอ้คุณ
เจ้าเป็นคนถือไปทางไหน
คุณ
นี่หยัง
นั่นไง
ขนนม
นี่ทางไหน
เอายายจะเอาขวดนมให้เบิ้งเบิ้ง
ช่วย ป
ขวดน
เ
ี
มเนาะ
ออ
กินนมแล้ว
กากาย
โอ้ย
จากูก
มาจ้าง
กา
ู
กา
จา
กากา
สีหูสีตาแล้ว
ตี
เออ
กากากา
เออ
โอ้ย
เออร้องเพลงอยู่
ไปจะเป็น
จะไปจะเป็นร้อง
กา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 
เออร้องเพลงไก่ก่อน ร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนนะคะ
กา กาหนูหนู
เอายายแกจะว่ากินยาสิ
อืมกอเออ กอเอ้ยกอไข
โอ้ขันปานนี้ยังบ่กินดอก
่ ขอไข่
คนน่ะงัวใหญ่มาดอก
ในเล้า
ยาย
ขอขวด
ย
เออเดี๋ยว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 
ของเรา
ตรวจ
ขอขวดของเรา
เดี๋ยวยายพาไปนอน เดี๋ยวพายายไปนอนเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวยายพาไปนอน
ร้องเพลงก่อนนอนเหรอลูกไหนร้องเพลง Happy Birthday ให้ยายฟังดูสิ Happy Birthday to you Happy Birthday to you กราบกราบกราบดิ Happy Birthday Happy Birthday มาเป่าเค้กกัน Happy Birthday Birthday Happy Birthday มาเป่าเค้กกัน Happy Birthday Happy Birthday to
ไม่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 มันจะหนีบมือ
you
จะหนีบมือน้องพลอยน้องเพชร
ว้า ย น้องเพชรมาแล้วน้องเพชรมาแล้วน้องเพชรจ๋า น้องเพชรน้องเพชรจ๋ามานี่หน่อยมาส่งยายเข้านอนหน่อยหนึ่งละมา
ไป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 
มาแล้วมาแล้วมามา
ไป อ่า
อุ้ยหมาหมาเป็นอะไรน่ะหมาเป็นโรค
อ่ะ จ้าก่อนเมื่อไหร่คอยอีแม่เสียง
มึงหมาเป็นโรคดู
โอ้ยนมนมจ้าก่อน
เอามาหน่อยขอนมหน่อยยายบีขอนมหน่อย
จ้าก่อน จ้า
พักกันยาก
จ้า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 
เอามาแล้วไงลูกมาแล้ว
จ้าจ้าจ้า
มาแล้วไงทำยังไงเอาลูกทำไงเอา
ทำไงคะ
เจ้า
เอ
ไป ไปไปไป
เฮ้ย ไปนอนแล้วหนูจะนอนแล้วนะคะบ๊ายบายบอกยายก่อนบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายนี่นี่ครั้งนี้นี่นี่บ๊ายบายก่อน
แล้วนะคะ
บ๊ายบา ย บ๊ายบายหนูไปนอนก่อนนะคะ อุ้ยได้ดาวตั้งหกร้อยเนี่ย